그냥 영영겠어?
ยองยองได้
네. ใครอ่ะ อาพี่มาริโอ
คือนางชอบพี่ ชอบมานานแล้ว
โอ้โห
Happy Birthday ครับพี่โช
เฮ้ย
หยิบออกมาจากตู้แบบมีเชื้อราด้วยไม่รู้จะเป็นไรเปล่า
นี่รายการอะไรไม่คุ้นเลย
งาน Oh Lunla ครับ
ถามจริง
ใช่วันนี้ Oh Lunla มาในธีมวิกนะ เป็นธีมวันเกิดของคุณโชเขาครับ Happy Birthday ของ ซี Bad Girl ครับ
แล้ววันนี้พี่โอเป็นอะไร
ผมเป็นมาร์ชซิมสัน
เหมือนเลย
ผมมีวิกนี้พอดี นี่พี่ก๊อฟเราวันนี้เขาเป็นโจ๊กเกอร์ ทุกคนต้องแต่งมีธีม นี่ครับ โจ๊กเกอร์เราเต็มที่มาก
พี่ก๊อฟทำไมถึงได้เป็นโจ๊กเกอร์วันนี้
อยากใส่สีเขียว
อ๋อ มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้ว อันอันนี้มาในวิกผมยังไงเอ่ย
ไม่รู้เลย <laughs> ตอบไม่ถูก เป็นแนวเอ่อเรเก้ครับเรเก้
อันนี้ทำทำให้ทำให้แม่อูใช่ไหมเก้ใช่ใช่ใช่ครับ
เหมือนกับคุณอ้อมกอดนะฮะ น่าจะมาจากร้านจากที่เดียวกัน
ตอนแรกจะแต่งเป็นทาวิสกอต
แทวิสกอตหรอ
ออกมาเป็นไอ้นี่บวยวี่ เพราะว่าน่ารัก
น่ารักน่ารัก พี่ตู่ตีก็มา
พี่ตุติชอบสีแดงเหรอ
เดลินอ พี่กรณ์ พี่กรณ์อวยพรเพื่อนรักหน่อย
Happy birthday ค่ะซีแฟนรักนะ
คุณป้ายาโยอี
โอ้ยยาโยอี
คุณป้ายาโยอี
คือปาร์ตี้ของคนโสด
ป้ายาโยอีครับ ป้ายาโยอีบอกว่าต้องรีบถ่ายรูปกับเขาว่าเดี๋ยวติ๊กเกอร์เขาหลุด
โอเคครับ ขอบคุณครับเปิดเพลงได้เลย
ป้ามาแล้ว ป้ามาเต็มลุก
คิดคิดตอนนั้นคิดวงล็อก
อุ้ย นักร้องนำวงคิสก็มา อย่าให้เขา lip sync อย่าให้เขา lip sync มากับเพื่อนรักของเขาแม่อู๊ด พี่นัทวันนี้มาในธีมผีปีเตอร์จุยที่หน้ามีย่าเอามาจาก ต้นไม้ที่บ้าน อันนี้คือมอสจริงๆนะมอสจริง บิยอนเซ่ เย้ พี่จอยโชว์ตัวให้ Oh Lunla หน่อยไก่ต๊อกเป็นไงไก่ต๊อก น่ารัก นี่ครับเราก็เจอแล้วครับปิ่นโตนนะครับ
โอ้ยถ่ายรายการด้วย สารพัด
สารพัด
เฮ้ยแต่งเป็นอะไรครับเนี่ย
네, 저는 네, 끝내지 않습니까?
คำซามิดา
네, 저는 네, 그냥 영영겠어?
ยองยองได้
네. ใครอ่ะ อาพี่มาริโอ
ตอนนี้ครับผมเจอผู้จัดการแล้วโอ้ นี่ โอ้โห
เบลล่า วอเตอร์กับเบคอน แต่ว่าทรงผมเขาอะมันไม่ได้กับพี่ก็เลย
ผมนี่เหมือนกับเหมือนกับโปรดิวเซอร์ Oh Lunla เลยนะ ร้านเดียวกันเปล่า
เดี๋ยวใคร อ้อมหรอ
อ้าว
พี่เบิร์ดเดย์นะครับพี่โช
น่ารักอะขอจับได้ไหม
นะ สงสาร
จ้า
character ชื่อว่าอะไร
ชื่อมาร์ทมาร์ท
มา
ติมตา มาร์ทอาวุธ ทำไมคุณโชถึงจัดธีมวิกปีนี้ครับ
ลองดูรอบๆ แอล จี บี ที คิว ทั้งนั้น ทุกคนจอยสุด
อ๋อ
ไม่โดยเฉพาะเอดี้
ยาลินดาเป็นใคร ยาลินดา
น้ำ น้ำมีเรื่องจะบอกพี่โชอะไรน้ำมีอะไรจะบอก น้องน้ำมา ครับผมและตอนนี้นะครับ ทุกคนก็มีความสุขพี่โชเจ้าของวันเกิดเราก็ดูมีความสุข โอเองก็ มีความสุขไหม ในขณะที่ทุกคนสนุกแต่เราคันหัวมาก แต่ละเพื่อพี่เราเราทำได้ Happy Birthday ครับพี่โช เอาวิกมาจากตู้ของเล่นนะซึ่งเก็บมานานมากพอหยิบออกมามีเชื้อราอยู่ในนั้น
แต่เราก็ต้อง
เราก็ต้องใส่มัน
มีอันเดียวเหรอ
มีอันเดียว หาและทั้งบ้านมีอันนี้อันเดียวที่เด่น
อ่า
อ่ะเนี่ยแล้วหล่อ
ก็หรอโอคิดว่าโอ้จะไว้ผมทรงอะไรแล้วไม่รอด
ทรงเนี้ยผมว่าไม่รอด ทรงเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมว่า ชีวิตจะเป็นยังไงเลยอะ
อ่ะอีกอันหนึ่ง อ่ะอีกอันหนึ่งอันนี้นี่ว่ารอด
สวยอ่ะอันนี้ไม่รอด อันนี้ไม่รอด
อันนี้รอด อันนี้รอด ซื้อมาจากสวนสยามปะเนี่ย ถ้าพี่โอจัดงานวันเกิดอยากจัดธีมอะไร
ทีมทหารครับ
ฮะ
เราจริงอ่ะอ่ะแล้วมีใครก็กดต่อไหมคะต่อจากคนนี้ชื่อใคร แป๊บนึง น้ำมีอะไรคะ คือน้ำชอบพี่
เราไม่ขนาดนี้ชอบอยู่ไหม
แล้วก็น้ำทำทุกอย่างเพื่อพี่น้ำเป็นฟาสลีดไปเป็นนางรำ
ไปเป็นนักฟุตบอล
ไปเป็นดรัมเมเยอร์ ไปดำน้ำ ไม่เกี่ยว ไปไถนา ไปดำน้ำ
อันดับแรกมึงไม่ใช่น้ำ
ตอนนี้ก็คือว่าประกาศรางวัลอยู่
พี่โช
นัด
โอ้ได้ไหมเนี่ย โอ้ได้รางวัลไหมเนี่ย
ให้ใคร
ฮะ
ถ้าไม่ใช่เราให้ใคร
ถ้าไม่ใช่โอ้ก็ต้องเป็นอ้อม อ้อมกอด
แต่ว่าหมดแล้ว พี่โชมีกี่รางวัล
สามรางวัลเท่านั้น
<laughs>
ตอนนี้กี่คนนี้กี่คน ตอนนี้คือเข้ารอบสี่คนใช่ไหมโอเคครับผลตัดสินมาแล้วครับ สรุปคือสี่คนนี้ได้คนละห้าพันบาทนะครับ แล้วก็ แม่อู๊ดได้หนึ่งหมื่นบาท
Come and be
<laughs>
ตอนนี้ครับปาร์ตี้จบแล้วครับ ก็ต้อง happy birthday ผู้จัดการ ที่น่ารักของเราครับ พี่โชครับ happy birthday ครับพี่โช
ก็ขออนุญาตอวยพรพี่โชนะ ให้มีความสุขทุกเมื่อเชื่อวาน ปัญหาเข้ามาก็ขอให้แก้จัดสรรปัญหา เพราะว่าเธอเก่งเรื่องแก้ปัญหาอยู่แล้ว
ขอให้
หมดเวลากินจานพี่เช้าพี่เช้า
ครับผมก็
birthday พี่โชหน่อย
Happy Birthday พี่โชนะครับ ก็ขอให้เป็นปีที่ดี เป็นปีที่คิดทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะฮะ แล้วก็มีเวลาไปดำน้ำเยอะๆโดยที่
เออ
ไม่ต้องห่วงน้องๆในทีมนะฮะเต็มที่ได้เลย
เออทำไม ทำไมหน้าเนียนจังวะ
พี่ภูมิพี่หน้าหน่อย
ทำไมหน้าเนียนจังวะ
พี่ภูมิพี่หน้าหน่อย
ตะไคร่น้ำขึ้นไอ้ตะไคร่
ก็ พวกเราเราไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะ เราเป็นเพื่อนบ้านเรารักกันอยู่แล้ว แล้วก็ขอให้พี่โชคมีความสุขมากๆแล้วก็รักแหละ ไม่มีอะไรที่จะพูดมากกว่านี้
กูเยอะไป
พี่หน้า
รักนะพี่โชอยู่กันมานานรักที่สุดเลย
อย่าบอกนะ
อยู่
พูดแค่
ว่าคืน
กันไปอยู่กัน
นี้แหละ
นี้
ต่อไปแบบนี้นะ